สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมู happy hog เกมมือถือเลี้ยงหมูเปิดใหม่บนสโตร์ไทย ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ใครที่ชื่นชอบเกมแนวเลี้ยงหมูนะผม ห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับผมนะคิดถึงตอนที่เล่นใน Facebook เนาะในสมัยก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมให้เรามาที่ภารกิจครับ ให้เราดูนะว่าภารกิจรายวันหรือว่าภารกิจภายใน1วันเราต้องทำอะไรนะผมนี่เลยให้อาหารหมูนะครับอาบน้ำผสมพันธุ์อะไรพวกนี้เนาะอันนี้ผมทำครบหมดแล้วนะครับ สำหรับหมูนะผมเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะมาที่ร้านค้าตรงนี้ครับ นี่ น้องหมูครับนี่เลยนะครับผมช่วงแรกๆก็จะเปิดให้เราซื้อแค่4ตัวเนาะนะครับมีหมูผูกบัว หมูตาโต หมูป่าเขี้ยวหมูป่าตาแป๋วนะครับมี4ตัวนะให้เราซื้อนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อตัวอื่นก็เราต้องเล่นอัพเลเวลนะครับผมตามที่ระบบมันกำหนดให้เนาะนี่ครับ กดซื้อได้เลยนะครับผม สำหรับหมูนะครับผมมันจะมี สายอาชีพมันอยู่เนาะเห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นธนูนะครับเป็นสายพละกำลัง สาย ดาบเนาะอะไรพวกนี้นะครับสายเวทอะไรพวกนี้นะ สามารถกดซื้อได้เลยครับ แล้วก็ จะเป็นระบบการให้อาหารหมูแล้วก็ระบบอาบน้ำให้หมูเนาะนี่ครับอาหารตรงนี้เห็นไหมครับนี่ สำหรับอาหารนะผมเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะมาที่ซื้ออาหารตรงนี้ครับ สำหรับอาหารผมในช่วงแรกๆก็จะเปิดให้เราซื้อแค่3อย่างเนาะก็จะมีธัญพืชผักรวมรำข้าวนะครับ สามารถกดซื้อได้เลยนะครับผม ธัญพืชเนาะ กดซื้อสัก5อันนะครับนี่กดซื้อได้แล้ว การให้อาหารก็กดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลือกอาหารได้เลยผมเราจะให้อาหารน้องหมูอันไหนเนาะอย่างเช่นผมจะให้ธัญพืชก็กดยืนยันครับ นี่ สำหรับดอกทานตะวันตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวเนาะที่เอาไว้อาบน้ำให้น้องหมูนะครับนี่กดได้เลยอันนี้แล้วก็จะมีนะผมเป็น โรงแปรรูปนะครับผมนะอันนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ โรงแปรรูปนะผมมันจะ รับน้ำหนักนะครับผมให้กับหมูของเราเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ น้ำหนักของผมอยู่ที่ประมาณนี้เลยเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดเนาะมันก็จะสามารถรับน้ำหนักหมูได้นะครับผมเนี่ย แล้วก็จะมี คอกหมูเนาะตรงนี้นะครับผมเราสามารถอัปเกรดได้นะครับยิ่งเราอัปเกรดคอกหมูนะผมเลเวลสูงเนาะ เรายิ่งจะเพิ่มจำนวนหมูนะผมในคอกของเราได้สูงนะครับอย่างเช่นของผม ตอนนี้ จำนวนหมูนะผมสูงสุดอยู่ที่9ตัวนะครับผมเนาะถ้าเราอัปเกรดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีระบบ การเฝ้ายามเนาะคนทำความสะอาดในพวกนี้เราสามารถ ใช้เพชรในการซื้อเพิ่มได้นะครับผมนี่นะครับสำหรับน้องหมูนะครับผมก็จะมีระบบผสมพันธุ์แล้วก็ใช้ไอเทมเนาะ ระบบผสมพันธุ์นะครับผมให้เรากดเข้าได้เลยนะครับแล้วก็ เลือกนะผมผสมพันธุ์ได้เลยเนาะนี่นะครับ จะใช้ทองประมาณ500นะครับผมกดได้เลยครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็สามารถนะผมใช้ไอเทมนะครับยาเร่งคลอดยาเร่งโตยาชุบชีวิตนะครับผมเนาะ ยาเร่งคลอดครับกดได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะคลอด ลูกหมูออกมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ใช้ไอเทม เร่งโตครับนี่นะครับประมาณนี้แล้วก็กดอาบน้ำครับ นี่แล้วก็ อย่าลืมให้อาหารนะครับ ให้อาหาร นี่ แล้วก็น้องหมูนะครับผมก็ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับผมแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆของน้องหมูได้เนาะอย่างเช่น น้องหมูตัวนี้นะผมหมูป่าตาแป๋วเนาะสายนักรบระดับทั่วไปเพศผู้นะครับผมนี่ ก็จะบอกน้ำหนักนะครับผมอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆมี skill ด้วยนะทุกคนนะเราสามารถกดอัปเกรดได้นะครับผมอันนี้ผมอัพ ไปที่เลเวล50แล้วเนาะเลเวล max แล้วนะครับผมนี่ มีการปลด limit เนาะหรือว่าเลื่อนขั้นนั่นเองแล้วก็เลื่อนขั้น skill นะครับผมนี่มี skill แล้วทุกคนนะนี่สามารถกดเพิ่มเลเวลได้ตรงนี้อัปเกรดตรงนี้ครับ จะใช้คัมภีร์ในการอัปเกรดนะครับทุกคนนี่อันนี้ผมอัปเกรด คัมภีร์หมดแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ จะมีระบบนะครับผมผจญภัยเนาะให้เรามาที่ Play ตรงนี้ครับ นี่มีระบบผจญภัยออกสำรวจสนามประลอง Arena PVP นั่นเองนะครับผมปลดล็อกเลเวล10เนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นระบบ ผจญภัยครับนี่ ก็จะมีให้เราเลือกในการผจญภัยเนาะม้าป่าไฟ เยติน้ำแข็งหมีป่า แม่มดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลเนาะนะครับที่จะ drop ในด่านผจญภัยด่านนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นด่านม้าป่า ไฟแล้วกันนะครับกดต่อสู้ครับแล้วก็จัดทีมนะครับผมน้องหมูเนาะนะครับมันก็จะมี3แถวเนาะแถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะครับผมเนาะนี่แถวหน้าก็จะเป็นหมูสายแท้งนะครับแถวกลางจะเป็นหมูสายนักรบ แถวหลังจะเป็นหมูสายนักธนูสายเวทนะครับผมนะ ผมจะจัดเป็นสาย นักรบเนาะแล้วก็สาย นักธนูนะครับผมไม่มีสายแท้งนะโอเคเอานักธนูลงแล้วกันนะครับโอเคเอาตัวนี้ออกก่อน เอาเลเวลที่สูงเนาะลง ประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็กด play ได้เลยนะครับนี่ อันนี้เราจะต่อสู้กับ หมาป่าไฟนะครับผมนะ กดเร่งความเร็วได้ครับผมเนี่ย สูงสุดอยู่ที่คูณ2นะครับ มีการใช้ skill นะครับผมนะ มาแปลกแนวดีครับผมนะ นี่ stage ที่2ครับ มี skill ด้วยนะสำหรับน้องหมูนะครับ ต่อสู้แบบ turn based นะครับผมนะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับผมเนาะไม่ได้แค่เลี้ยงหมูนะทุกคนนะต้องผจญภัยด้วยนะครับผม โอเค stage ที่3ครับผมเจอกับบอสครับ มีเลือดนะสำหรับบอสนะครับผมนะ หมาป่า3หัวครับ เรียบร้อยครับผม นี่ได้รับของรางวัลแล้วครับ นี่ก็จะมีด่านให้เราเล่นเนาะนะครับ ก็จะมีระดับเนาะง่ายปกติยากฝันร้ายนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับสำหรับระบบผจญภัย แล้วก็จะมีในส่วนของระบบออกสำรวจเนาะนะครับ อันนี้เราจะส่งหมูนะผมไปสำรวจทรัพยากรเนาะนะครับก็จะมีคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ก็เอาไว้ up level หรือว่าอัปเกรดหมูเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทองนะครับ เอาไว้ใช้ในการซื้อพวกหมูพวกอาหารอะไรต่างๆเนาะแล้วก็อาหารนะครับผมนี่นะครับเราสามารถส่งหมูนะครับผมไปสำรวจได้อันนี้ผมส่งไปสำรวจแล้วนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ นะครับใช้เวลาในการสำรวจประมาณ 18-19 ชั่วโมงนะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนาะเนี่ยนะครับกิจกรรมนะครับผมอีเวนต์นะครับคูณ2นะครับซื้อแพ็คเติมเงินเนาะกิจกรรม ชวนเพื่อนนะครับผมมาเล่นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ภารกิจตรงนี้เรา ดูแล้วเนาะ การทำภารกิจนะครับการทำฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับ การตกแต่งฟาร์มก็มีนะครับร้านค้านะครับร้านค้าก็จะมี ร้านค้าแพ็คเติมเงินร้านค้าเพชร ซื้อหมูไอเทมต่างๆอาหาร แกล้งนะครับอันนี้เอาไว้แกล้งเพื่อนหรือเปล่านะ ฟาร์มนะครับผมนะพวก ยามเนาะ ทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ Battle Pass นะครับผมเนี่ย คือเป็นของรางวัลเนาะถ้าเราเติมเงินก็จะได้รับของรางวัลที่มากมายนะครับ แล้วก็จะมี event gift นะครับผมตรงนี้จะเป็น gift code เนาะตอนนี้ยังไม่มีนะถ้ามีเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะ นะครับเนี่ยมีคู่มือนะครับการ
โรงแปรรูปเป็นสิ่งก่อสร้างสำคัญของฟาร์ม
เล่นต่างๆเนาะการ
ที่เอาไว้ใช้ในการแปรรูปหมูให้กลายเป็นโกและศิลา
ตกแต่งฟาร์มนะครับการเลี้ยงหมูอะไรพวกนี้เนาะนะครับนี่
จำนวนโกและระดับของ
มีระบบคู่มือให้นะครับผมถือว่าระบบดีมากเนาะภารกิจรายวันนะครับดูแล้ว ล็อกอินรายวันเนาะนี่ครับ ล็อกอินนะครับผมก็แจกของเนาะนี่ แจกทรัพยากรไอเทมต่างๆนะครับ มี ranking เนาะการจัดอันดับ ranking นะครับผมโอ้ คุณ ศิรวัฒน์นะครับผมนะอันดับ1เนาะ อันดับซีซั่น1นะครับตอนนี้เพิ่งเปิดนะ ประมาณนี้การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากเนาะเนี่ย การปรับเสียงอะไรพวกนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมู Happy Hog นะครับผม เป็นเกมเลี้ยงหมูเปิดใหม่บน store ไทยนะครับตัวเกมมีภาษาไทยนะเล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ลองมาเล่นดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ